โดยปกติแล้วเนี่ยเห็นว่าคุณพี่ไพบูลย์มีปัญหาเรื่องของสุขภาพ เป็นอัมพฤกษ์ครึ่งซีกอยากจะทราบว่าก่อนหน้านั้นมีสัญญาณเตือนอะไรมาก่อนไหมครับว่าเรามีปัญหาไขมันหรือเราไปตรวจสุขภาพบ้างไหม
ไม่เคยได้ตรวจได้ครับนี่
ไม่เคยตรวจสุขภาพมาก่อน
ครับ
แล้ววันนั้นเนี่ยที่เป็นเนี่ยครับเป็นช่วงไหนแล้วรู้สึกยังไง
เป็นช่วงประมาณตีสี่
เป็นยังไงบ้างครับอาการ
อาการลุกไม่ขึ้นเลย
ลุกไม่ขึ้นค่ะ เขาลุกไม่ขึ้นใช่ค่ะ
ลุกไม่ขึ้นเลย
ครับ
เขาลุกขึ้นมาก่อนรู้ว่าเขาลุกนะคะทำไมไม่เปิดไฟสักที ก็เลยลุกขึ้นมาอ้าวทำไมไม่เปิดไฟเขาบอกเขาลุกไม่ขึ้น พอมาไปเปิดไฟอ้าวคนนอนอยู่ที่พื้นเลย แต่เขาไม่ได้บอกว่าเขาลุกไม่ขึ้นเขาคือเขาไม่พูดอะไรไม่ได้ค่ะ
ครับ
ก็เรียกลูกมาก็บอกว่าพ่อพ่อเป็นอะไรการขึ้นโทรหาพี่สาวให้มารับพาไปโรงพยาบาล
อืม แล้วหลังจากนั้นเขารักษายังไงบ้าง
พอเข้าโรงพยาบาลหมอเขาถามว่าสแกนสมองไหมก็บอกว่าสแกนพอสแกนสมองเสร็จเขาบอกว่าเส้นเลือดสมองตีบ
อืม แล้วหลังจากนั้นเขารักษายังไงครับ
ก็รักษาตามสิทธิ์ก็ให้กินยา
กินยาแล้วมีการทำบายพาสหรืออะไรไหมฮะ
ไม่มีค่ะ
ก็คือกินยาอย่างเดียว
กินยาอย่างเดียวค่ะ
แสดงว่าตอนนั้นไม่มีการผ่าตัดไม่มีการรักษาใดๆ
ไม่มี เลยค่ะ ใช่ค่ะ ก็เขาก็ให้กายภาพทำกายภาพเอา
พี่ไพบูลย์สามารถลุกเดินได้ไหมช่วงที่เป็นใหม่
ไม่ได้เลยค่ะไม่ได้เลยค่ะ
ไม่ได้เลย
ๆก็คือนอนเป็นผักเลย
นอนใช่ค่ะ นอนเป็นผักเลย
พี่ไพบูลย์เนี่ยเป็นคนหาเงินให้กับครอบครัวเป็นเสาหลักของครอบครัว แล้ววันที่เราขยับตัวไม่ได้เนี่ยพี่ไพบูลย์รู้สึกยังไง
รู้ รู้สึกไม่ได้เลย
หมายถึงยังไงนะครับ
มัน นาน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 
ก็คือไม่สามารถที่จะช่วยเหลือตัวเองได้เป็นอยู่กี่เดือนครับที่ไม่สามารถขยับตัวได้
ใช่
ก่อนที่จะมาเจอเบต้าออยล์นะคะประมาณ2
ครับ
อาทิตย์ค่ะ
ประมาณ2 อาทิตย์
ใช่ค่ะ
กินยา
กินยาใช่ค่ะ ก็ทำก็ไม่ดีค่ะ
ดีขึ้นไหม
ก็ทำกายภาพ คือยกแขนยกอะไรทำกายภาพเงี้ย ไปเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ไม่สามารถขยับตัวได้มาก่อน
ไม่เลยค่ะ ลุกก็ผลักกันลุก
แสดงว่าตอนนั้นเนี่ยจากที่พี่ไพบูลย์หาเงินได้เป็นคนออกไปขายผลไม้ แล้วตอนนั้นใครต้องเป็นคนหาเงินแทน
ใช่ค่ะ ก็พี่
ก็คือเป็นพี่ปลาแทน
ก็ตอนนั้นก็คือทุกสิ่งทุกอย่างหยุดกัน ยังไม่ทำอะไรเลย ว่ายังไงก็ดูคนไว้ก่อน เพราะกันอยู่กันเสาหลักก็มี2 คนเนาะ แล้วก็ลูกมีลูกต้องดูแลอะไรประมาณนี้ค่ะ
อืม แสดงว่าจากเสาหลักของครอบครัววันที่เราขยับตัวไม่ได้เนี่ยล้มเนี่ย
ล้ม ใช่ค่ะ
ก็คือกลายเป็นภาระเลย
ใช่ค่ะ
หลังจากที่รู้สึกกินยาไม่ดีขึ้นดูแลตัวเองไม่ได้แล้วทำไมถึงมาเจอเบต้าออยล์
มีพี่เขาแนะนำเขาพูดให้ฟังว่า คนขับวินมอไซค์อ่ะ เส้นเลือดสมองแตก3 รอบก็ยังขับวินได้ เขาบอกแบบนี้ ตอนแรกก็ไม่เชื่อ ไม่เชื่อหรอก
อืม
ไม่เชื่อ
ไม่เชื่อเนาะ
ไม่เชื่อ
เวอร์ไป
ใช่ใช่ก็บอกก็เลยกลับมา ก็บอกว่า ก็เลยกลับมาคิดว่าเราก็ ลองดูถ้ามีคนแนะนำมันก็ต้องมันต้องดีอ่ะคนเส้นเลือดสมองแตกเนาะ
ครับ อืม
กลับมาขับวินได้มันก็ต้องดีก็กลับไปหาเขาใหม่กลับมาเอามากล่องนึงบอกป้าเอามาให้หนูกล่องนึงก็มากินกล่องนึงยังไม่หมดกล่องก็เริ่ม
ครับ อืม
ลุกขึ้นแบบนั่งได้
โอ้
นั่งได้ค่ะ ลุกขึ้นนั่งแขนมือนิ้วมือขยับอะไรเงี้ยได้ก็เริ่มมีกำลังใจขึ้น
ครับ อืมตอนที่แตกขยับไม่ได้ครึ่งซีกด้านไหน
ข้างหัวครับ
ข้างขวาตอนแรกขยับไม่ได้เลยแล้วตอนนี้ขยับได้ไหมครับ
ครับ ใช่ ได้เนี่ยได้
ว้าว โอ้โห สุดยอดครับ แล้วตอนนี้เดินได้หรือยังครับ
ได้
โอ้โห ตอนแรกคือเดินไม่ได้
ใช่
ขยับไม่ได้ข้างนี้
นี่ ข้างนี่เลย
ข้างนี้เลยนอนเป็นผักเลยแต่ปัจจุบัน
ใช่ เดินได้ครับ
สุดยอดอ่ะชูมือหน่อยโอเค <laughs> สุดยอดครับกินไปแค่หนึ่งกล่อง
ใช่ค่ะ
กล่องเดียว
กล่องเดียวค่ะ
ไม่ถึง10 เม็ดอะนะ
ใช่ค่ะ ยังไม่หมดดีก็เลยบอกพี่หายแล้วนะแบบดีขึ้นแล้วนะป้ายังดีขึ้นแล้วก็บอกอย่างนี้เขาก็ดีใจ
รู้สึกยังไงบ้างครับพี่ปลา
โอ้ดีใจแบบหัวใจชื้นขึ้นมาเลยค่ะกำลังใจมาเต็มร้อยเลยค่ะ
พี่พิบูลตอนนี้เป็นไงบ้างครับ
ดีดีด้วยครับตอนนี้
ยินดีด้วยนะพี่
ครับผม
<laughs> ร้องไห้เลยโหขอให้พี่กลับมาสุขภาพแข็งแรงนะครับสาเหตุที่ผมทำสินค้านี้นะครับเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยมันไม่ค่อยมีใครที่จะเลือกทำสินค้าที่มันยากๆและช่วยเหลือลูกค้าแต่ผมก็แค่รู้สึกว่าวันนี้เราได้กำไร2อย่างนะครับอย่างแรกคือกำไรเรื่องของเงินนะครับเพื่อเอาไปบริหารองค์กรต่อ อย่างที่2คือเราอยากได้กำไรให้เกิดกับลูกค้าเพื่อช่วยเหลือและต่อคุณค่าชีวิตให้ลูกค้ามีคุณค่าอยู่กับครอบครัวและอยู่กับ ชีวิตและสามารถทำงานหาเงินได้